Stick War Legacy เกมที่จะให้เราเสกนักขุดทองมาขุดทอง จากนั้นก็เอาไปแลกตัว ใช่เลยแต่นี่ไม่ใช่ Stick War Legacy ที่ผมรู้จัก มันไม่ใช่แบบเนี้ย นี่ก็คือ Stick War ภาค3หรือ Stick War ที่ดีกว่าเดิมนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับผมที่จะไม่เปิดเสียง sound effect และ music นะครับผมมันจะได้ไม่ ดังเกิน เอออะไรวะ อันนี้ก็คือเซตที่ผมจะเอาไปสู้นะฮะ ซึ่งถ้าถามว่า Stick War ภาค3มันดีกว่าเดิมยังไงนะฮะ มันดีกว่าเดิมตรงที่อย่างนี้เลยนะฮะ มันมี multiplayer นะฮะ เราจะไม่ได้สู้กับ bot ที่ ในภาคหนึ่งแล้วนะผม bot ปลอมๆนะฮะ โอเคนะผมเราจะลองเล่นกันเลยดีกว่า โอเค ไปกันเลย Yes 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 โอ้ย เพื่อนมันมีที่ขุดแวมไพร์ด้วยฮะ skin แวมไพร์นะฮะ ไปเลยยึดกลาง โอเค กูไม่ต้องยึดละ กูกลับไปดีกว่า มันเป็นสิ่งที่มันน่ากลัวมากฮะ เอา ไปดิ เฮ้ย เพื่อนมายึดกลางตามดิโถ่เพื่อน เพื่อน เพื่อนแล้วดูดิทองโคตรเยอะนะครับผม ต่างจากภาคแรกนะ แล้วก็เรื่องราวของเกมนี้ค่อนข้างปะติดปะต่อมากๆเลยนะฮะ โอ๊ย อุ๊อุ๊อะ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  กลับไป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  ไปไหนก็ไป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  มีสั่งให้เฉพาะหนึ่งตัวด้วยนะว่าแบบจะบุกเลยลุยเลยหรืออะไรนะฮะ โคตรเฟี้ยว แล้วก็ดีอย่างเลยก็คือมันสามารถสั่งให้นักขุดเหมืองเนี่ยขุดต่อได้แล้วแบบ ที่เหลือก็แบบ กลับเข้าบ้านหรืออะไรอย่างนี้ได้นะโคตรเฟี้ยวอันนี้คือโคตรเฟี้ยว เอ๊ะผมรู้สึกว่าถ้าเสกราชินีแล้วเนี่ย ราคาของนักธนูมันจะลดลงปะ ใช่ปะ เฮ้ย เพิ่งรู้นะว่าพ่อมดกินสลัดเจ็ดเฮ้ยไปไหนไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วยโอ้โห มึงบ้าปะเนี่ย โอ้โหไอตัวนี้โคตรกวนอะ มึงบ้าปะนะ เฮ้ยนักธนูไม่ไม่ไม่ กัดต่อไอ้ลุยต่อ เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังเร็วนะวะ เรียบร้อยอุ้ม เอาไม่โดนเลย โดนเลย โอ้ย อุ้ยแต่เราชนะนะ อาจจะแค่อาจจะมีสิทธิ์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 ชนะ ตาย ตายไปแล้วพวกมึงอะ เดียอีเกิลไอชื่อมันคุ้นนะ งอปะล่ะ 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 ไปครับ โอ้โห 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 ยับ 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 ฮะ บอกเลย ยับ ตรงนี้มีสเปตันอยู่3ตัว โอ้โห โอ้โห พ่อมดกูยับ มีนักธนูอยู่3ตัว ใช่ไหม โอเค มีนักธนูอยู่3ตัวงั้นใส่มาเพิ่ม เป็น6แล้วก็สเปียตันอีก2ตัว เฮ้ย มึงใส่กันเร็วๆหน่อยดิ
<laughs> No, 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 no. <laughs>
อุ้ย มึงเอาปะล่ะ มึงเอาไหมล่ะ มึงเอาไหมล่ะ โอเค เฮ้ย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  นักขุดเหมืองกลับ กลับเร็วเข้ากลับเร็วเข้า เฮ้ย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  เฮ้ยป่วนจัดป่วนจัด ไอตัวนี้ป่วนจัด คิดชูมาก่อน คิดชู เรายิงขึ้นไปบนฟ้า โอ้โห มึงเอาปะล่ะ ไม่คิดจะเสกตัวอะไรมาหน่อยเหรอ เฮ้ย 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 กูถามมึงคำเดียวมึงเสกตัวนี้มาเลยเหรอ เฮ้ย เหมือนมึงเก็บเพชรเมื่อตัวนี้โดยเฉพาะอะ โอ้ย อุ้ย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  อุ้ยยักษ์ปลาหิน เฮ้ย ข่าวโง่ๆวันนี้มียักษ์ดับอนาถเพราะโดนรุมยำตายกับไอ้โง่เปิดธนูที่ไม่มีนักธนูเลยสักคนโง่จริงๆ โอ้โหสภาพ โอเคไม่มีนักธนู อะไรโอ้โหอะไร อะไรพวกมึงเนี่ยมึงโหดเกินมึงฉลาดไปแล้วนะ โอ้ยเฮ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 ้ยลุยต่อเว้ย พ่อมดมึงถอยมาก็ได้นะเว้ย พ่อมดมึงถอยมา อัง โอ้เอามุฟวยฟวยฟวย พลังทางของข้าคือก๋วยเตี๋ยวช่วยกูด้วยก๋วยเตี๋ยว อ้า อ้า เฮ้ยยักษ์มึงสู้สุดหัวใจเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยกูต้องไปเว้ย ไม่ไปไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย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 กลับกลับกลับดิ กลับดิครับกลับดิครับล้ออะไรล่ะครับกลับดิครับไหนเหรอ โอ้กูตายก็ได้ ที่กวาดมา18 นาทีแล้ว มันก็มี quest ด้วยนะผมให้ทำ damage อะไรอะไร อย่างนี้นะผมประมาณนี้นะ Statue in trouble เอ้ยมันคืออะไร statue status ช่างมาเถอะครับ ผมเรียก statue เพราะอะไรไม่รู้ แล้วผมขอเรียกว่า status มันทำไมมันคำแปลกๆ status ผมควรเอาอะไร ผมควรเรียกอะไร status แล้วกัน เอาว่าช่างมาเถอะ status in trouble หรือคือว่า บอกว่ารูปปั้นอยู่ในวิกฤตแล้วนะผมก็คือแบบดูดิ ติดเอฟเฟกต์4อันพร้อมกันนะฮะ แล้วต้องแตกต่างกันด้วยนะ โอเค มีแค่นี้ผมก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัดอันนี้นะ นี่นะผม Champion นะฮะ King Zarek Map ซึ่งนี้จะเป็นหมวดเนื้อเรื่องใช่ไหม เอ้ยผมจำได้นะ เออ แค่นั้นแหละไปละ บ๊ายบาย